ตั้งแต่มาอยู่เนี่ยมึงขอโทษกี่ครั้งละ ตั้งแต่มาอยู่บ้านหลังเนี่ยขอโทษกี่ครั้งละ
หลายครั้งแล้วครับ
หลายครั้งแล้ว
ครับ
อันนี้ไม่ได้อยากประจานหรอกนะ ไปนอนรวมของคนอื่นก็ไปขโมยของเขา ถ้าฉะนั้นคืนนี้ โอต้องไปนอนโรงอาหาร
ครับ
แล้ว
โทรศัพท์เอาไปด้วยนะ
ไม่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 
โทรศัพท์ก็ให้มันไปก็ให้มันไป
ไม่ไปเลย
ของมันของมันอ่ะ
ของมัน
ของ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 มันก็ให้มันเอาไปเดี๋ยวมันวางปุ๊บเดี๋ยวคนอื่นหายปุ๊บเดี๋ยวก็มานี่อีก
กางเกงกระสนก็มีอยู่ไม่กี่ตัวเองกางเกง
โอเนี่ยเห็นไหม เขาไม่มีเท่าเราเลยเขามีกางเกงไม่กี่ตัวเอง โอไม่สงสารเขาไง
ครับโอ้ผิดเอง
ฮะ ของโอกางเกงเสื้อผ้าสวยๆก็มีดีๆอย่างนั้นน่ะเนี่ยเนี่ย
ครับ
พี่ฟ้าหมอเกศเขาก็ให้มาโอมีมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำทำไมโอต้องไปทำแบบนั้นล่ะคะ
ไม่สามารถที่จะพูดกับน้องเขาได้ เพราะว่าน้องเขาก็ป่วย ผมไม่อยาก
ไปกินยา
ไม่ได้ป่วยหรอกรู้เรื่องทุกอย่าง ถูกไหม เรารู้ผิดรู้ถูกไหม รู้ว่าไหนผิดไหนถูกรู้ใช่ไหม เออ
มันยอมรับ
ยอมรับไง
ครับ ป่วยก็จริงแต่ก็รู้ครับ
เออป่วยก็จริงแต่รู้เรื่อง
ครับผม
รู้ทางไปคลินิกรู้ทางไป
ไปโรงพัก
โรบินสัน รู้ทางไปโรงพักรู้จักการแจ้งความ
ครับ
ใช่
มันรู้เลยว่าสมุดบัญชีหายต้องไปแจ้งความก่อนมันรู้
ใช่ใช่ จริง
แอบยิ้มนี่
ฮะ
มันด่า
แอบยิ้มเหรอ
เฮ้ยเป็นโรคบ้าอะไรไม่รู้จริงคนด่าแล้วจะหัวเราะนี่เป็นมัน
คือมันสนุกเหรอคือมองมอง
หรือว่า
ไม่สนุกไม่สนุกจริงๆแต่มันจะหัวเราะ
ว่าสนุกเหรอ
หรือว่า
ไม่รู้เอง
ชอบให้คนด่าแล้วแต่มันมีความสุขเหรอ
ไม่ได้มันหัวเราะมันเองนี่บอกไม่ได้เหมือนกันเพราะอะไร
โหดจริง
ระวังระวังมือจะลั่นเพราะอะไรไม่รู้บ้างนะตอบแบบเนี้ย
จริงเปล่า
เออค้นเลย
ถ้ามีเส้นอีกดอกหนึ่งนะ
ได้เลย
ถ้ามีเส้นโดนอีกดอกหนึ่ง
เปิดเลย
ดูมันก็สำนึกเลยนะ
ไม่สำนึกอ่ะไม่สำนึกเอาจริง
ก็มันไม่มีจริงๆอ่ะก็หา
ขโมยของ คือแบบ ค่อนข้างจะหนักใจอ่ะ คือทำไมของตัวเองไม่มีหรือไงต้องขโมย
คนตีนเหรอ
ฮะเฮ้ยพี่เขาพูดด้วยทำไมไม่คุยอ่ะ
คนตีนเหรอ
ไม่จบอ่ะ
คือมันยังโถโอ มันยังไม่จบเหรอพูดมาได้
นี่ไม่นี่เห็นพูดนิ่มๆอย่างนี้ เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องตลกนะโอบอก
คิดว่าตลกเหรอเออ
ตลกนะเรื่องขโมยของอ่ะ แล้วอย่างเงี้ยใครจะไว้ใจโอ
ครับ ครับ
เวลาเขาจะเอาโอไปนู่นไปนู่นไปนี่หรือว่า อันเนี้ยใครเขาจะไว้ใจต่อไปนี้ไม่มีใครไว้ใจโอแล้วโอทำเรื่องแบบนี้ไม่มีใครไว้ใจจากโอแล้วโอไม่ได้รับความไว้วางใจอะไรอีกต่อไปแล้ว
อืม ใจไม่ได้
ครับ
คือแบบเขาสอนอยู่ไม่ใช่นั่งนั่งมาคุยกับเขาดีๆนั่งให้มันมีมารยาทมั่งคือพี่ติ๊กก็ผู้ใหญ่แล้วเขามึงคุยกับผู้ใหญ่มึงนอนคุย
นู่นหันหน้ามานี่
ยัดเด็ด คือวันเนี้ยพี่ติ๊กเขาถามว่าไงจะสร้างเรื่องอะไรไหมมันไม่ตอบ
ไม่ครับ
คือมีตังค์ไหมในกระเป๋าเนี้ย
ไม่มีสักบาทเลยครับ
มีอะไรมั่ง
ก็เปิดดูได้เลยครับผม
ไม่มีอะไรมั่งเดี๋ยวมันถามย้อนเดือด
เหมือนกันอ่ะก็เปิด
คนดูหมื่นกว่าเนี่ยตอนเนี้ย ยิ้มมันมันไม่ขำนะ
รู้ไม่ได้ขำแต่เราไปอย่างนี้เองไม่รู้เพราะอะไรเราก็บอกเหตุผลไม่ได้
มันไม่ใช่อาการทางจิตผมมั่นใจว่าไม่ใช่อาการทางจิต
เราก็ยอมรับไม่ใช่
เออเนี่ยเขาเขายอมรับเองนะครับ
วาง แล้ววาง
เขา ป้าเองอยู่แหละ
แต่เขาไม่
เขาไม่อยากคุย
รู้ไหมผมทำอะไรผิดขโมยพระไปขายแค่ครั้งเดียว
อ๋อ นายุทธผมเป็นอาสาสมัครบ้านหมอปลาเนาะเจ้าโอมาอยู่ที่เนี่ยครับพอดีเจ้าโอขโมยของคนที่เนี่ยครับอยากจะให้ญาติรับกลับไปดูแลครับญาติพร้อมรับไหมครับ
อ๋อผมไม่รับนะครับผมไม่เกี่ยวแล้วฮะมันไม่ใครดูแลผมดูแลไม่ได้นะครับ
ทำไมถึงไม่รับเขาไปดูแลต่อครับ มีเบอร์พ่อกับแม่
ผมไม่มีปัญญาจะดูแลผมไม่ใช่ญาติเขาด้วย
มีเบอร์พ่อกับแม่เขาไหมครับอายุธครับ
เอาเบอร์เบอร์อะไรผมไม่ทราบเหมือนกัน
มันหายไปจากโรงอาหารนะ กำลังขึ้นมาดู ลงไปข้างล่าง
ไม่ได้ขโมยของใครนะ
ลงไปข้างล่าง
นี่แหละครับ
ลงไปข้างล่าง
ไม่ได้มือถือ
ลงไปข้างล่าง
ได้มึงฮะเขาทำโทษให้มึงไปนอนอยู่ มึงแอบขึ้นมาทำไมไป
เส้น
เออ
ขอดูหน่อยนะ
เนี่ยยัดเส้นด้วย
นี่อะไรมึงเนี่ย
เอาแล้วเอา
ฮะมึงมียาเส้นด้วยเนี่ย
เอาไปเกม
มึงดูด
คาหนัง
มึงดูดหลังจากที่มึงออกจากบ้านนี้ไป เดี๋ยวกูจะคืนให้ ทำโทษคือทำโทษดิเราทำผิดอ่ะ เราจะมานี่ได้ไงอ่ะ พรุ่งนี้เช้านอนอีกแป๊บเดียวก็เช้าแล้ว
ครับผม
อย่ามาหัวหมอดิ
ครับผม
ลุง
เออ give me your
O U V O two three R V
เออ give เออ give me ขวด ที่บ้าน เอฟ ซี ไม่มีเออพี่เออพี่เมย์มา
รักเธอนะเชื่อเราด้วยนะ
เออเมย์เมย์มาละ
เราซ่อมได้นะ
เออ
เธอเชื่อเลยนะ
เมย์มาแล้วเมย์มาแล้วบอกเมย์ช่วยด้วยเมย์
เมย์ช่วยด้วยช่วยเราด้วย
เมย์ช่วยเราด้วย เมย์มาแล้วเร็วๆเมย์ช่วยเราด้วย
เมย์เมย์ช่วยเราด้วยนะถ้า ถ้าเรามาเรื่องภาษาเมย์ช่วยเราด้วยนะ
อืม เมย์เราไปอยู่บ้านด้วยได้ไหมอ่าจะ StreamYard เหรอ
เต็มยัดนะเออเออ
โอ้จะ StreamYard อีกเหรอ
โถนี่ไงใช้รถ
ยาอะไร แล้วยาอยู่กับใคร แล้วเขายังไม่มาครับ แล้วทำไงอ่ะ ไปท่องสวดไปท่องหนังสือสวดมนต์ ไปฟังเพลงไปฟังเพลงไป
ไม่มีมือถือ
เอามือถืออยู่ไหนอะ
อยู่หมอน้ำ
ฮะ
อยู่หมอน้ำ
มือถือเราอยู่ไหน
อยู่กับหมอน้ำฟ้า
ก็เขายังไม่กลับมาก็คือยังไม่มีไงครับ
ใช่ไงครับแต่ผมไม่รู้จะทำไม
แล้วจะพี่ทำไงหนูนอนไม่หลับหนูทำไมพี่ทำไง
ก็ แค่นั้นแหละก็นอนเล่นไป
หืม
ฟังอย่าดูบุหรี่สักตัวได้ไหม
ดูบุหรี่ไม่ได้ รอหมอปลากลับมาไปขอหมอปลานู่น
คือเรื่องโออ่ะวันนี้ถ้าเป็นทุกคนก็คงจะงงมาก เพราะว่าทางน้องนัทกับแจมแจ๋วอ่ะต้องเรียกแจมแจ๋วมาอีกคนมาตามแจมแจ๋วต้องฟังแจมแจ๋วแจมแจ๋วเดินมาบอกเดี๋ยวให้แจมแจ๋วเป็นคนเล่าดีกว่าเพราะว่า เพราะว่าเรา วันนี้โออ่ะก็หนีออกจากบ้านอีกรอบนึงแต่ดิฉันก็ก็ไม่ได้ตามไม่ได้แล้วนะแต่ทีเนี้ยพอดิฉันไม่ตามปุ๊บโอก็กลับมาเอง พอโอกลับมาเองปุ๊บเดี๋ยวถามแจมแจ๋วว่าเกิดอะไรขึ้นคือเราไม่ทราบว่าเมื่อเช้าเออโออ่ะไปค้นร้านกาแฟก่อน ค้นรื้อหยิบนั่นนู่นนี่ทีนี้พี่พี่การก็มาบอกแต่เราก็ก็โออย่าทำอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยค่อยๆสอนแล้วทีนี้เขาเขามีอะไรเขาก็จะแบบ ก็เป็นโออะค่ะต้องให้ฟังแจมแจ๋วไม่รู้จะพูดยังไงดีถ้าพูดก็จะวนอย่างเงี้ยเพราะไม่รู้จะพูดยังไงดีไง ก็ก็ เขาอาจจะยังแยกแยะอะไรไม่ได้หรือเปล่าแต่ว่าทีเนี้ยก็คือไม่ต้องห่วงนะคะเพื่อนๆถ้าไปกับไม่ตามแต่เนี้ยไอโอกลับมาเองค่ะโอกลับมาเองเนาะ
กลับมาเองครับเมื่อเย็นเดินกลับมาเอง
โอกลับมาเอง แล้วใช่ ตอนนี้ก็คือ ก็หลายๆคนก็ค่อยๆเกลาเขาแล้วกันคงเกลายากอะเนาะ
ไม่คือคือรอบแรกเนี่ยไปไปแล้วก็พี่โยเนี่ยไปเอากลับมา
คง
แล้วก็ออกไปอีกแล้วก็กลับมาอีก
ใช่ ค่ะสามรอบสามรอบ
นะครับ สำหรับ
<laughs> พอดีโอแอบเข้าไปในห้องนอนดิฉันตอนไหนก็ไม่รู้ไง ตอนพอดีเข้าทางห้องพิธีได้ล่ะเข้าทางห้องพิธี
เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนโอได้อะไรไปมั่งยังไงบ้างก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่แจมแจ๋ว นะครับ
แจ่มแจ๋วเป็นคนเอามาคืนให้แล้วก็ มีคนมาบอกบางส่วนที่เอามาคืนแล้วก็ ทุกคนก็ตกใจตกใจ ก็ก็หนึ่งอย่างที่จะใหญ่หน่อยก็คือหกหมื่นเก้าก็คือ
สิบสาม Pro Max
สิบสาม Pro Max แล้วก็สิบสอง Pro Max อีกเครื่องหนึ่งด้วยแต่อีกเครื่องหนึ่งสิบสอง Pro Max หาไม่เจอ เออได้ได้คืนมาทีเนี้ยที่โอไปเนี่ยโอก็ไปล้างข้อมูลดิฉันหมดเลยแต่รหัสเนี่ยโอจะจำได้ง่ายเพราะโอขึ้นรถบ่อยประจำเงี้ยจะรู้ไงก็จะปลดที่หน้าจอของรถเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วเสร็จมาปลดหน้าจอรถเสร็จโอใส่รหัสของ
ตัวเอง
ของตัวเองแล้วก็แฟนของบาสเล็กอะค่ะน้องจิ๊บแฟนบาสเล็กเป็นคน เป็นคนมามาใส่ให้บอกว่าเนี่ยได้รหัสมาจากโอละแล้วเขาก็เลยใส่รหัสของโอแล้วก็มาล้างแล้วถึงมาใส่รหัสของดิฉันคือล้างข้อมูลดิฉันทิ้งหมดเลย
นะครับ
นั่นแหละค่ะ คือเป็นคนที่โง่ทีคือแบบว่าจะใส่รหัสที่ตัวเองจำได้ง่ายๆเหมือนกันหมด
คือ ไม่คือปกติพี่ฟ้าก็ล็อกล็อกห้องอยู่แล้วนะ แต่ว่าวันนี้
ทั้งห้องพิธีทั้งห้องพิธีกับวันนี้เราคิดว่าออกไปแป๊บหนึ่งแล้วห้องพิธีไม่ได้ล็อกเขาเลยเข้าทางนู้นทางห้องพิธีห้องพิธีมันจะเข้าต่อถึงห้องนอนซึ่งคนอื่นเนี่ยจะเข้ายากหมอปลาจะรู้ตรงนี้ไม่ใครเข้าเลยไม่เคยมีใครเข้าไปได้เลย ยิ่งดิฉันนอนอยู่จะไม่มีใครจะเข้าคือจะเคาะก่อนแล้วจะล็อกก่อนคือหมอปลาไม่อนุญาตให้ใครเข้าเลย ปกติอยู่นั้นเป็นคนที่ถ้าหมอปลาไม่อยู่จะไม่เห็นถ้าไม่ออกกำลังกายไม่โยคะไม่ต่อยมวยตรงนั้นจะมีห้องออกกำลังกายแต่ก่อนที่ไม่เก็บของเนี่ยจะออกกำลังกายตรงนั้นคนเดียว แล้วก็นานๆคือออกมาตรงนี้ทีไง ตอนนี้ห้องออกกำลังกายมาเก็บของพวกเสื้อผ้ามือสองเก็บไว้สำสำรองเวลาเออคนที่เนี่ยไม่มีเสื้อผ้าใส่เพราะว่าที่ ที เอฟ ซี เมตตาส่งมาให้ตรงนั้นมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ส่วน วันนี้ที่เกิดขึ้นนะถือว่า ไม่รู้ว่าผ้าจากตรงไหนนะแต่ทีนี้เขาไปรื้อค้นในห้องหมดเลย ก็ก็มีเงินเป็นเป็นจำนวนหนึ่งแต่ทีนี้เขาเอาเงินไปเข้าบัญเข้าบัญชีใช่
รู้ จำนวน เข้าบัญชีเข้าบัญชี
เข้าบัญชีเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงให้เขาไปถอนให้อะรอหมอปลา มาเคลียร์ พอดีวันนี้หมอปลาถ่ายรายการกลับดึก กลับดึกแล้วพรุ่งนี้หมอปลาต้องถ่ายแต่เช้าอีกแชร์แต่เช้าอีก ก็เลยก็เลยต้องก็งงนิดนึงอะค่ะ
เอ่อน้องจิ๊บเกี่ยวกับน้องจิ๊บคือไปตอนนั้นนะคือไปถามถามโทรไปถามรหัสโทรศัพท์นะครับ
เพราะว่าเราเข้าเข้าเครื่องเข้ารหัสเครื่องไม่ได้ไปใส่รหัสอะไรถึงล็อกไปเลยอย่างเงี้ยเป็นว่าจิ๊บ
ถามโทร ใช่
จิ๊บกับบาสไปแล้วจิ๊บกับบาสก็บาสไปยืนดูแต่จิ๊บเอามาให้แล้วจิ๊บบอกว่าเข้ารหัสนี้พอเข้าปุ๊บใส่รหัสที่จิ๊บบอกเข้าได้ค่ะจิ๊บก็เลยแก้กลับมารหัสเราเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเข้าไปปุ๊บข้อมูลหรือชื่อหรือรูปโดนล้างกลับออกไปหมดเลยไง อูแต่โอเก่งๆมือถือมากไวมากไวมาก ก็แอบงงนิดๆว่าเข้าไปในนั้นได้ยังไงเท่านั้นเอง
ปกติถ้าพี่ฟ้าไม่อยู่นี่ไม่มีไม่มีใคร
ไม่มีกล้าเข้า
ใช่ครับ คือ เอฟ ซี เขาถามว่าเก็บไว้ทำไม ไม่ไม่ปล่อยเขาไป
ปล่อยแล้วค่ะแต่เขาบอกเขายังไม่มีที่ไป
ใช่
คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาคงต้องไปนะพี่เอ๋เนาะจริงๆวันนี้เขาออกไปหลายรอบแล้วเขาคิดว่าเราจะไปรับกลับไม่มีใครรับกลับนะ ตอนนี้คือที่ที่ไม่เจอเครื่องหนึ่งคือสิบสอง Pro Max เขาก็ล้างข้อมูลไปแล้วทีนี้ตามตามอยู่นี่เขาบอกว่า
ใช่
ไม่รู้ตรงไหนอ่ะ
ก็มีโทรศัพท์สองเครื่องแต่ได้คืนเครื่องเดียว
ได้สิบสาม
สิบสาม Pro Max คืนนะสิบสอง
สิบสาม Pro Max
Pro Max หายยังหายอยู่ยังหาไม่เจอ
อยู่แต่กรอบ
แต่แต่แต่เงินเนี่ยคาดคาดว่าน่าจะเข้าบัญชีใช่ไหมครับ
เขาไปเข้าบัญชี
คือจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วก็จำนวนหนึ่งแหละ <laughs> แต่ไม่บอกว่าเท่าไหร่คือจำนวนหนึ่งแหละเนาะ
ก็เอะใจตั้งแต่ไปค้นรื้อร้านกาแฟเละเลยอะแล้วมารื้อในห้องนอนเละแล้วก็ เกิดอะไรขึ้นแต่แจ่มแจ๋วต้องต้องขอบคุณแจ่มแจ๋วมากแจ่มแจ๋วว่าใช่แน่ๆเครื่องเนี้ยเพราะแจ่มแจ๋ว ในห้องนอนจะมีแจ่มแจ๋วที่เข้าได้น้องบีเข้าได้โยเข้าได้แล้วพี่นุ้ย นอกนั้นคือจะไม่กล้าถ้าเราไม่ได้เรียกคือนานๆทีอะไรเงี้ยจะไม่มีเข้าเลยนะคะ
ถ้าถ้าไม่เรียกก็ไม่เข้าไปแน่นอน
ไม่มีถ้าเรียกก็คือไม่ได้เข้าจริงๆจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยอะไรใครอย่างเงี้ยจะเข้าคือห้องออกออกกำลังกายที่ห้องโยคะกับต่อยมวยนะคะ จะแต่ตรงห้องนอนไม่ค่อยมีใครเข้าทำไมนะ
ถ้าไม่เรียก
ใช
ถ้าไม่เรียก่เข้าไปหาจะจะไม่เข้า
ถ้าธรรมดาไม่แต่คนอื่นก็คืออย่างอย่างเขาพี่หมอเกตเข้าได้อยู่แล้วตรงนั้นอย่างเงี้ยหมอเกตเข้าได้อยู่แล้วน้องบัสก็คือถ้าเรียกคุยกันก็คือก็จะมีทุกคนก็คือจะคุยพร้อมกันมีหมอปลาด้วย
ผมผมก็ไม่กล้าเข้าถ้าไม่เรียก
ใช่ใช่
ถ้าไม่เรียกถ้าไม่เรียกก็ไม่กล้าเข้าอยู่แล้ว นะแล้วลงโทษโอยังไง
ตอนนี้คือเราก็ถามว่า โออยากกลับไหมอยากไปไหนไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกเขายังไม่อยากไปไหนหรืออะไรก็เดี๋ยวต้องรู้ดูเขาว่า
ใช่
โทรศัพท์เหมือนของหมอเลยแต่ว่าเครื่องสวยมากแล้วอะไรไงต่อนะ
อ๋อ เล่าเรื่องโอค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
โอบอกว่าเออบีกับ บีให้มือถือไม่
น้องบีไม่ใช่น้องบีไม่เคยให้อยู่แล้ว
ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่หรอกเพราะพี่บีก็ไม่อยู่เวลานั้นไม่อยู่
บีไม่อยู่โยก็ไม่อยู่เพราะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อลองให้บีกับโยเป็นพยานได้แก
ใช่ครับ
ใครเป็นคนพูด
ว่าอย่างนี้ โอบอก
แล้วที่ไปเจอมีอะไรมั่ง
มีมือถือมีหูฟังมีสายหูฟัง
หูฟังก็คือตัวไอของเอ่อของ iPhone ที่เป็น
iPod
iPod ที่ที่ใส่หูที่ว่าซื้อมา หกพัน กว่าบาทนะคะ
ครับ
ที่มันหายไปแล้วก็มีสองเครื่องนะที่หูฟังคือสองอันอันละ หกพัน กว่าบาทแล้วก็
มิกามิกาเขาบอกว่าเดินเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามา เดินกลับไปเอา เดินกลับไปเอามือถือมาให้ดู
ไปเอาที่ไหนมา
เดินก็เดินสวนทางกันแป๊บนึงแล้วก็เขาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา iPhone ก่อนนะแล้ว แป๊บเดียวเขาเดินกลับมาแล้วเขาก็ถือ
อ่า
iPhone มา มาเลย
แล้วแจ่มแจ๋วจำไม่ได้เครื่องนั้นของใคร
เครื่องหมอไงค่ะ ก็เครื่องของหมอไงค่ะเจอเขาบอกว่าเอามาจากน้องบีบีให้มาว่าอย่างนี้
แต่รู้ไหมเครื่องนั้นอยู่ในตรงไหนเพราะแจ่มแจ๋วเข้าห้องตลอดเลย
เครื่องนั้น มันก็น่าอยู่ในบ้านหมอไม่ใช่เหรอ
อยู่ตรงหัวนอนหมอปลาเลยนะ
เขาเข้าไปเอาได้ไงไม่รู้
ก็นี่เข้าไปได้ยังไงตรงเนี้ยและที่สำคัญคือสองเครื่องอีกเครื่องได้แต่ซองใช่ไหม
ใช่
ซ่อมรถซ่อมรถ ซ่อมรถครับซ่อมรถอยู่ซ่อมรถทุกเรียน
เพิ่งออกมาเปล่า โทรยัง อ่าเดี๋ยวหนูโทรเอง